ยังคงมองหาเหตุผลว่าทำไมฉันยังรักเธอแม้เรานั้นเพียงได้เจอกันแค่ไม่นานยังคิดถึงคืนและวันที่ผ่านคิดถึงทุกการเดินทางของเราคิดถึงทุกเสียงที่เคยหยอกเย้าคิดถึงเรื่องราวที่เคยผ่านมาคิดถึงอ้อมกอดที่เธอเคยให้คิดถึงหัวใจที่มีแค่เราคิดถึงรอยจูบในวันเก่าๆคิดถึงเรื่องราวที่ไม่มีวันหวนมา
Still thinking about the past nights and days, thinking about all our journeys, thinking about all the voices that used to tease, thinking about the stories that used to happen, thinking about the embrace that you used to give, thinking about the heart that only has us, thinking about the kisses from the old days, thinking about the stories that will never come back.
คงเพราะรอยยิ้มคงเพราะแววตาของเธอคงเพราะเธอเป็นเธอที่ใจต้องการและคงเพราะฉันนั้นยังผูกพันกับรักที่เลือนลางหัวใจอยากอยู่เคียงข้างกับใจเธอแต่คงทำได้เท่านี้ทุกวินาทีที่เธอหายไปคิดถึงเธอแทบขาดใจรู้ไหมรู้ไหมเธอ
คิดถึงคืนและวันที่ผ่าน
คิดถึงทุกการเดินทางของเราคิดถึงทุกเสียงที่เคยหยอกเย้าคิดถึงเรื่องราวที่เคยผ่านมาคิดถึงอ้อมกอดที่เธอเคยให้คิดถึงหัวใจที่มีแค่เราคิดถึงรอยจูบในวันเก่าๆคิดถึงเรื่องราวที่ไม่มีวันหวนมา
Still thinking about the past nights and days, thinking about all the journeys, thinking about all the voices that used to tease, thinking about the stories that used to happen, thinking about the embrace that you used to give, thinking about the heart that only has us, thinking about the kisses from the old days, thinking about the stories that will never come back.
คงเพราะรอยยิ้มคงเพราะแววตาของเธอคงเพราะเธอเป็นเธอที่ใจต้องการและคงเพราะฉันนั้นยังผูกพันกับรักที่เลือนลางหัวใจอยากอยู่เคียงข้างกับใจเธอแต่คงทำได้เท่านี้ทุกวินาทีที่เธอหายไปคิดถึงเธอแทบขาดใจรู้ไหมรู้ไหมเธอ ยังคงมองหาเหตุผลว่าทำไมฉันยังรักเธอแม้เรานั้นเพียงได้เจอกันแค่ไม่นานยังคิดถึงคืนและวันที่ผ่านคิดถึงทุกการเดินทางของเราคิดถึงทุกเสียงที่เคยหยอกเย้าคิดถึงเรื่องราวที่เคยผ่านมาคิดถึงอ้อมกอดที่เธอเคยให้คิดถึงหัวใจที่มีแค่เราคิดถึงรอยจูบในวันเก่าๆคิดถึงเรื่องราวที่ไม่มีวันหวนมา คงเพราะรอยยิ้มคงเพราะแววตาของเธอคงเพราะเธอเป็นเธอที่ใจต้องการและคงเพราะฉันนั้นยังผูกพันกับรักที่เลือนลางหัวใจอยากอยู่เคียงข้างกับใจเธอแต่คงทำได้เท่านี้ทุกวินาทีที่เธอหายไปคิดถึงเธอแทบขาดใจรู้ไหมรู้ไหมเธอคิดถึงคืนและวันที่ผ่านคิดถึงทุกการเดินทางของเราคิดถึงทุกเสียงที่เคยหยอกเย้าคิดถึงเรื่องราวที่เคยผ่านมาคิดถึงอ้อมกอดที่เธอเคยให้คิดถึงหัวใจที่มีแค่เราคิดถึงรอยจูบในวันเก่าๆคิดถึงเรื่องราวที่ไม่มีวันหวนมา
คิดถึงคืนและวันที่ผ่านคิดถึงทุกการเดินทางของเราคิดถึงทุกเสียงที่เคยหยอกเย้าคิดถึงเรื่องราวที่เคยผ่านมาคิดถึงอ้อมกอดที่เธอเคยให้คิดถึงหัวใจที่มีแค่เราคิดถึงรอยจูบในวันเก่าๆคิดถึงเรื่องราว
ที่ไม่มีวันเธอ Still looking for a reason I, I still love you even though we only met for a short time. Still looking for a reason why I, I still love you even though we only met for a short time.